เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะครับแต่ก็เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยและหลายคนมองว่าอาจจะเกี่ยวพันกับกระบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติก็เป็นไปได้เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับขอทานที่เหมือนทำงานกันเป็นทีมและปรากฏว่าไม่ใช่ขอทานชาวไทยแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นขอทานชาวจีนที่มีรูปลักษณ์นะครับน่าสงสารมากๆใครเห็นก็ไม่แปลกใจหรอกที่อยากจะเข้าไปช่วยเพราะว่าหน้าตาเหมือนโดนน้ำกรดมามือแขนกุดแบบนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ
แถมบางคนใส่ชุดนักเรียนไทยอีกแต่พอเข้าไปคุยจริงๆเอ้า พูดภาษาไทยไม่ได้
อืม
พูดได้แต่ภาษาจีนที่งงไปกว่านั้นก็คือเมื่อสุดท้ายไปคุยกับเจ้าที่ตำรวจ นะครับขอทานเหล่านั้นมีล่าม มาคอยช่วยมีทนายความมาคอยช่วยและค้นตัวไปค้นตัวมาบางคนมีเงินเป็นหมื่นครับซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายท้องที่มากทั้งเขตบางพลัดเขตพญาไทเขตลุมพินีและดูเหมือนว่าจะมีตอนนี้รวมๆเกือบสิบคนแล้วเรื่องนี้ใหญ่กว่าที่เราคิดและบางทีอาจต้องได้รับการแก้ไขที่เป็นระบบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปพูดคุยกับคนต้นเรื่องกันเลยหลายคนเรียกเขาว่ากันจอมพลัง
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าคุณจันคุณกันจอมพลังเนี่ยเป็นคนที่ช่วยเหลือสังคมในหลาย ๆ คดี แล้วก็ตามเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกนะคะ คุณกันจอมพลังอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกันคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ เรื่องของแก๊งขอทานจีนขอถามเรื่องจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ต้นตอของเรื่องเลยที่มาที่ไปไปยังไงคุณกันถึงได้มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คะ
ครับ อ๋อ คือ เอ่อ แฟนคลับผมอะ เอฟ ซี เนี่ยเขาแจ้งข้อมูลครับ มาที่เพจ มาที่กันจอมพลังช่วยสู้เนี่ย
อืม
บอกว่าคุณกันช่วยไปดูหน่อยได้ไหม เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าคล้ายถูกน้ำกรด
อืม
มือกุด หนังตาไม่มี หูไม่มีเลย มานั่งขอทานอยู่ตีนสะพานลอย
อืม
หน้าห้างดังแห่งหนึ่ง นะครับ ผมก็เลยกะว่า โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปหาไปดูหน่อยว่าแบบ เฮ้ย เขาประสบปัญหาอะไรไหม ติดขัดอะไรหรือเปล่า อยากให้เราช่วยอะไรไหม
อืม
ค่ะ
ผมก็เลยประสานทางเจ้าที่พม.ไป ประสานทางตำรวจสน.พญาไทไป พอไปปุ๊บ ทางพม.เห็นก็บอกว่า คุณกันมันแปลกมากเลย ถามเขาไม่ตอบ แล้วก็ ข้อมูลคุ้นๆเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มีทีมของพม.เนี่ย ไปจับผู้หญิงคนหนึ่งได้ ลักษณะเดียวกัน หน้าเละ หน้าเละหมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วก็มานั่งขอทานแบบนี้
แต่อีกที่หนึ่ง
ซึ่งจากถาม อ่ะ อีกที่หนึ่ง แต่ถามไปเป็นคนจีน
อืม เอา
อืม
นะครับ เออ ถามไปเป็นคนจีนครับ เขาบอกว่าคุณกันน่าจะเป็นแก๊งขอทานคนจีนข้ามชาติแน่เลย อ่า ตอนแรกแล้วก็แบบ เฮ้ย มันจะใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็เลยเอาเขาเนี่ยไปคุยที่สน.ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
แต่พอไปถึงสน.ทางพม.ก็เตือนเหมือนกันบอกว่าคุณกันเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวจะต้องมีล่ามมาแน่เลย แล้ว
อ
อืม
ก็มีล่ามเนี่ย
ืม
มาโผล่จริงๆ
อืม
ครับ
ซึ่งล่ามมาโผล่เนี่ยเป็นคนเดียวกับคนที่ทางพม.จับ
คนก่อนหน้า อา
ก่อนหน้านี้เป็น
ค่ะ
อืม
คนเดียวกันกับคนที่แล้ว
อืม
แล้ว ล่าม ล่ามมาเนี่ยสไตล์เดียวกันคือขอยัดเงิน
คือเขาพูดตรงนั้นเลยเหรอคุณกันเขาพูด
ขอยัดเงินตำรวจ ต่อหน้าผมเลย
อ่าพูดว่าอะไรคะ
ต่อหน้าผมเลย คือ
เป็นคนจีนแต่พูดภาษาไทยได้ถูกไหม
ขอ อ่า เป็นคนไทยครับ
เอาเป็นคนไทยเห
ล่ามเป็นคนไทย
เอ้าเป็นคนไทยที่
รอคะ
ล่ามล่ามเป็นคนไทยล่ามเป็น
พูดจีนได้
อ๋อ
ครับ
คนไทย
เขาพูดว่าอะไรครับ
แล้ว บอกว่าอ่าเนี่ยเขาอยากกลับบ้านเอง
อืม
เนี่ยช่วยเขาได้ไหมล่ะ
อ่า
เออเนี่ยเขาเนี่ยเขาบอกเขาจะให้เงินเขาบอกเขาก็แปลบอกว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะให้เงินให้เงินแล้วเขาจะขอกลับบ้านเอง
อืม
ขอทานจะให้เงินให้ให้เงินตำตำรวจเหรอคะ
อ่า ใช่ขอทานจะให้เงินตำรวจแล้วจะขอกลับบ้านเอง
เออแล้วแล้วให้บอกให้เท่าไหร่คะ
เออ
อ่ะคือคือผมไม่ได้วันที่สองผมยังไม่ได้ถามจำนวน
อ่าค่ะ
ครับ
ผมก็ถามเขาว่ามันได้เหรอเคยทำได้เหรอแบบเนี้ย
อ่า
อืม
เขาบอกว่าไม่บ่อย
อุ้ย
อ่าไม่บ่อย
ไม่บ่อยคืออะไรครับคือคือทำได้บ้างเงี้ยเหรอ
ไม่บ่อยแปลว่าเคยเกิดขึ้นสิ
เออคืออาจจะได้แต่ไม่บ่อยแต่อันนี้มันคือคำกล่าวอ้างของเขานะ
อืมอืม
ครับ
คือได้แต่อาจจะไม่บ่อย
ค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้คือเขาพูดจริงไม่จริงผมก็ยังแบบ
อ่า
เอ๊ะมันเอ๊ะเว้ย
แปะไว้ก่อนอืมอืมอืม
อืม
อ่าแปะไว้ก่อนผมก็ไปเอาข้อมูลนะครับก่อนกลับเนี่ยผมก็ให้คนอ่ะไปตามรถเดินลูกน้องไปส่งดูที่รถก็เห็นนั่งรถตู้แบบรถตู้หรูมา
อืม
นะครับจอดห่างสอนอนะครับมีคนขับรถแล้วมีอีกคนนึงน่าจะเป็นสามีเขาที่เป็นคนจีนมาด้วย
ค่ะอันนี้หมายถึงล่ามนะนั่งรถตู้เอาผาดมาถูกไหมคะอืม
ล่าม
เออ
ใช่ใช่ครับนั่งนั่งรถตู้หรูมานะครับวันที่สองก็โอเคผ่านไปวันที่สามเจอมีคนร้องเหมือนกันหน้าเมเจอร์
ค่ะ
อืม
อ่า
ไปปุ๊บคราวนี้มีล่ามมาเหมือนกัน
ฮะ
คนคนเดิมป่ะคะ
มีล่ามมาเหมือนกัน
อันนี้คนเดิมหรือคนใหม่
แต่เป็นคนเป็นคนละคนกันครับแต่คนนี้เหมือนไม่รู้เรื่องแต่บอกว่ามีคนจีนเนี่ยยื่นพาสปอร์ตของเขาให้มา
อ๋อค่ะ อ่า
อืม
แล้วคนที่สามเนี่ยบอกว่าคนจีนเนี่ยสื่อสารแบบขอยัดเงินเลยให้หนึ่งหมื่นให้จะให้ผมด้วยหนึ่งหมื่นให้
อืม
อื
ครับ
ให้ตำรวจด้วย
ฮะ
ม
เออ
อืม
อ่ามันแปลก
อ่ะ
ครับ
มากครับมัน
คน
ทั้งทั้ง
แปลกมากกระบวนการ
สามคนแล้วสามคน
นี่สามคนแล้ว
ตอนนี้กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้ทั้งหมดกี่คนเป็นชายกี่คนเป็นหญิงกี่คนครับ
ตอนนี้ เมื่อเมื่อวานมีที่ลุมพินีครับเพิ่งได้ผู้ชายคนแรก
อ่
นะครับที่ส
อ๋อ
า
น.ลุมพินีเป็นผู้ชายคนแรกเป็นแขนกุดผมอยากจะเล่าแบบมันทุกคนเนี่ยทำบุญเนี่ยใจบุญมากเดี๋ยวผมขออัปเดตรายได้แต่ละคนก่อน
ค่ะ อืม
ครับ
คนที่สองเนี่ยผมเจอเนี่ยได้เงินหนึ่งหมื่นสี่ร้อย
ค่ะ
ครับ
นั่งหกชั่วโมง
วันละอืม
วันละหนึ่งหมื่นสี่ร้อยนั่งหกชั่วโมงนะครับ
ครับ
ค่ะ
คนที่สองหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย
อืม
นั่งเวลาใกล้เคียงกัน ห้าถึงหก ชั่วโมง
อืม
นะครับคนที่สี่ที่ผมเจอนั่งครึ่งชั่วโมงได้เก้าร้อย
โอ้แต่แต่ว่าสภาพเขาอะคุณกันผมเข้าใจ
นะครับ
อืมมัน
คนไทยผมเห็นผมก็ช่วยอะ
เนี่ยคนก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
ใช่
เออคือสภาพเขาแบบ
ว่าที่ ที่ใบหน้าผิดรูปมือกุดหรือว่าผิวหนังลอกอันเนี้ยคือเป็นอุบัติเหตุเป็นแต่กำเนิดหรือโดนทรมานคะคุณกันเออ
อืม แต่ละคนเขาว่ายังไงบ้างครับ ว่าไปโดนอะไรมา
คือคือทุกคนอ้างว่าตัวเองถูกอุบัติเหตุไฟไหม้ ทุกคนอ้างเป็นถูกอุบัติเหตุไฟไหม้แต่ผมอย่างนี้คือสิ่งที่พวกเขาพูดอ่ะผมเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
อืม
อืม
นะครับในเรื่องของการที่ทุกคนก็จะพูดเหมือนกันว่าเขารับสารภาพ
อืม
ว่าอ๋อเขาทำเขาสมัครใจมาทำเองแต่อะไรพวกนี้
อืม
ผมมองผมเชื่อครึ่งไม่ครึ่งเพราะว่าอะไร
อืม
ถ้าสมมุติผมมองว่าถ้าเขาซัดทอด ว่าเขามีคนทำให้เขาเป็นหรือว่าเขาถูกบังคับให้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อื ม อืม
ถ้าสมมุติเขาเข้ามาโดยมีคนจัดหาให้เข้ามานะ
อืม
อืม
แบบมีเอเจนซี่นะอาจจะมีคนหัวใส
อืม
ช่วงนี้เป็นแบบฟรีวีซ่า
อืม
อ๋อ
นะครับก็เลยจัดหาคนพวกนี้หลั่งไหลเข้ามาทำธุรกิจอาจจะปันผลกันไหมในส่วนแปดคนเนี่ยถ้าสองเดือนก็ได้สองล้านกว่าไอ้แปดคนนี่เดือนหนึ่งได้สองล้านกว่า นะครับจะมีการแบ่งปันอะไรพวกนี้กันไหมหรือบังคับมาไหมแต่ถ้าสมมุติเขา
อืม
เขาเรียกว่าซัดทอดไป
อืม
คนพวกนี้ต้นทางเนี่ยเอเจนซี่อาจจะรู้ต้นทางอาจจะรู้ครอบครัวเขาอยู่ไหนเป็นใครยังไง
อืม
ครอบครัวเขาอาจอันตรายได้
อาจจะโดนขู่ไว้เออเหมือนในหนังที่เรา
หมายถึงที่เมืองจีนเมืองที่เมืองจีนถูกไหมครับ
ใช่ที่เมือง
ดูอ่ะขู่ไว้ห้าม
เออ
จีน
พูด
ใช่
เออ
พูดมาครอบครัวตกอยู่ในอันตรายนะอย่าง
ใช่
ครับคุณกันตอนนี้สรุปว่ามีแปดคน
นี้ใช่ป่ะ
อยู่ในการควบคุมของเจ้าหน้าที่และพมแล้วสี่คนถูกไหมครับหรือว่าปล่อยตัวไปหมด
ครับ อ่าตอนนี้ใน list ตอนนี้มีมีมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเป็นเก้าคนแล้ว
ตอนนี้เป็นเก้าแล้ว
แล้วตอนนี้
ครับ
ใช่ตอนนี้ได้อ่าปทุมวัน
อืม
พญาไท
อืม
บางพลัด
อืม
ลุมพินี
ครับ
ค่ะ
นะครับบางรัก แล้วก็ตมหกคนครับตอนนี้
อืม
เอาแล้วถ้าสมมติมองว่าเป็นขบวนการที่อื่นเขาไม่ส่งสัญญาณกันไปหมดแล้วเหรอคะ
นะครับ
อืมผมผมผมความคิดผมนะ
อืม
ผมคิดว่า พวกพวกนี้เหมือนก็ช่างมันอ่ะได้แล้วก็เออถ้าสมมติโดนจับได้ก็หามาใหม่
ก็ทิ้งก็คือทิ้งพวกนี้ไปเดี๋ยวไปหาใหม่อย่างนี้เหรอครับ
feeling แบบนั้นมากกว่า ใช่ เพราะว่า
โหน่าสงสาร
ผมผมคาดว่าอย่างนั้นนะผมคาดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
โอ้แล้วโทษของเจ้าตัวของคนจีนที่โดนจับได้เนี่ยโทษเขาจะโดนอะไรบ้างกัน
มันเบาไง
อืม
ผมถึงบอกไงโดนทิ้งมันถึงปล่อยก็แค่เต็มที่ส่ง
โดน
ส่งกลับบ้าน
กลับประเทศโดนแบ็คลิสต์จบ
อ๋อ
เออ ก็ถามนิดนึงครับว่าตอนนี้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องอย่างทางตำรวจทางกทมเองทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือแม้แต่กระทรวงการต่างประเทศว่าจะทำยังไงกับเนี่ยนะครับกลุ่มเนี้ยที่ที่เจอตัวแล้ว สี่ห้า คนนี้ก่อนทำยังไงต่อครับ
ผมผมพูดความจริงได้ใช่ไหม
พูดสิครับต้องพูดสิครับ
พูดพูดได้เลยค่ะเราอยากฟังความจริงค่ะ
ครับ
ครับผมผมอยากให้ผู้ใหญ่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะมาช่วยทีครับเรื่องนี้ผมทำคนเดียวมันไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
ตอนนี้นะครับ ผมทำตั้งแต่แปดโมงเช้าเมื่อวานอ่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาผ่านมาแล้วเนี่ยที่ย้อนไทม์ไลน์ไปเนี่ยประมาณสองเดือนที่พวกนี้เริ่มมา
อืม
เข้ามาเยอะๆเพราะถามว่าทุกคนเข้ามาประมาณช่วงไหนประมาณสองเดือน
ครับ
แต่ก่อนหน้านี้ ไม่มีใครรู้เลยเหรอครับ ไม่มีใคร ไอ้ทำแหมผมไม่อยากว่าแล้วกันอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ผมมาทำปุ๊บท่านเห็นไหมล่ะ
อืม
ขยายได้เรื่อยๆเรื่อยๆภายในแค่เวลาสามวันเองอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามีหน่วยงานสำคัญไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีพม.นะไม่ถ้าท่านรัฐมนตรีช่วยรับสายหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ
ฝากถึงตรงนี้ไม่รู้ว่าท่านรัฐมนตรีดูอยู่ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยรับสายหน่อยก็ได้นะครับ
เอ้ยปกติคุณวราวุธดูรายการเรานะปกติคุณวราวุธ
เอ๊ะแต่เมื่อวานนี้
ครับ
ดูนะ
เห็นเห็นสัมภาษณ์ของคุณวราวุธอยู่นะคะ
ครับ
อืม
ครับ
บอกว่ากำลังตรวจสอบว่าเข้าข่ายเรื่องของการค้ามนุษย์หรือเปล่านะ
ครับอืมครับ
ครับคือผมอยากผมอะอยากผมอย่างนี้อยากรู้ว่าหลังจากนี้เราจะทำงานช่วยกันยังไงเมื่อวานนะครับแบบ
คุณ ค่ะ
อืม
ทำกันแบบตามมีตามเกิดนะก็คือ มีตมนะครับผมประสานตมนะครับไปประสานทางท่านกกดสหน่วยกกดส
ค่ะ
อืม อืม
สืบนครบาลนะครับท่านรองผบชนแล้วก็นั่งประชุมดีมี ดี เอส ไอ ด้วยคือผมประสานใครได้ผมพยายามประสานหมดเพราะเรื่องนี้
อืม อืมค่ะ
มันใหญ่กว่าที่เราคิด
อืม
ครับ
ตอนนี้ แค่หนึ่งสามวันเนี่ยลามขึ้นมา แปดเก้า คนนอกลิสต์เยอะมากตอนนี้มีคนแจ้งผมแม้กระทั่งระยองเชียงใหม่ตาม
อืม
คือมีทั่วประเทศแล้ว
หัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆมันทั่วประเทศ
เริ่มมีทั่วประเทศแล้วโห
คุณกัน
เราไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
ค่ะ
แต่พอพอเราจับ
เนี่ยมันเริ่มเยอะใช่ไหมคะต่างจังหวัดก็มา
พอเราจับขึ้นมาทีคือตอนนี้มันมันผุดขึ้นมาหมด
อืมอืม
มันต้องได้หลากหลายหน่วยงานเป็นคนมาช่วยให้ผมวิ่งหมดผมผมพูดตรงๆผมทำไม่ไหวผมไม่ได้มีเงินเดือนอุดหนุนจากรัฐ
ตอนนี้ขอความช่วยเหลือ
ครับ
ขอความช่วยเหลือจากผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเข้ามาช่วยหน่อยถูกไหมคะคุณกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
คุณกันค่ะเข้าใจอะถือว่าเราเป็นกระบอกเสียงไปให้ในช่องทางหนึ่งด้วยแต่ขอกลับมาที่ข้อมูลอีกนิดได้ไหมคะพอตั้งคำถามว่าเอ๊ะที่ผ่านมาไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ครับ
อืม
เท่าที่จับได้แต่ละคนเขาบอกว่าเขาอยู่มานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้บางคนอยู่มา เคยเข้ามาประเทศไทยเจ็ดเดือนที่แล้วบางคนเข้าเข้าออกออกนะครับบางคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยมีเข้าออกในช่วงเวลาสองเดือนเนี่ยก็ก็ถี่มาก
นั่นแปลว่ามานั่งขอทานอยู่เป็นเดือนๆแล้วถูกต้องหรือเปล่าคะ
นะครับมี ถูกต้องนั่งทุกคนนั่งมาเป็นเดือนหมดแล้วครับทุกคนเห็นมาเป็นเดือนหมด
อ๋อ
ก็คือแสดงว่าอาจจะมี
งั้นแปลว่ามีคนเห็นอยู่แล้วซึ่งการขอทานไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนผิดหมดนะในบ้านเราผิดกฎหมายหมด
ใช่ ครับ แสดงว่าก็คือมีมานั่งขอทานเสร็จแล้วได้เงินแล้วก็กลับบ้านเข้าไปสักพักก็กลับมาขอทานที่บ้านเราใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่คือคืออย่างนี้สิ่งที่ผม
อ๋อแสดงแสดงว่ามันเป็นอย่างนี้มานานมากแล้ว
สิ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตเนี่ยคือเขาพูดบอกว่า
อืม
อ่าอันนี้คือคำที่เขาพูดนะมันมี
ค่ะ
ครับ
คนหนึ่งเข้าเข้าออกออกจ็อบจากมาเลเข้าออกเข้าออกคือคนพวกนี้เวลาถูกจับเสร็จปุ๊บจะขอยัดเงินแล้วขอกลับบ้านเอง
อืม
คือการขอกลับเองเนี่ยมันไม่ถูกแบ็คลิสต์เขาสามารถวนกลับมาใหม่ได้
ครับ
ผมต้องย้อนแบบอันนี้ตั้งคำถามว่าไอ้ที่เขาอ้างอะว่าเขายัดเงินตำรวจได้
อืม
แล้วเขาอะขอกลับบ้านเองที่ผ่านๆมามันเป็นอย่างนั้นไหม
อืม
ว่าสมมติอ่ะเขาเข้าออกจากประเทศไทยไปตอนนั้นเขาถูกจับหรือเปล่า
อืม
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วเขากลับมาใหม่เนี่ย
อืม
แล้วเขากลับไปอีกทีเนี่ยในการที่เขากลับไปเนี่ยเขาถูกจับแล้วเขา
อืม
มีการแอบเหมือนที่เขาแอบอ้างว่าเขายัดเงินได้หรือเปล่า
อืม
เขาเลยกลับไปแล้วเขากลับมาใหม่
อืม อืมอืมมันอยู่
อืม ฮะ
อ่าซึ่ง
ในระบบฐานความผิดหรือเปล่าด้วยซ้ำไป
คือจริงๆแล้วถ้าเข้าออกทางตมเนี่ยไม่ว่าจะด่านไหนก็ตามแต่มันต้องมี record ถูกไหมครับมันสามารถเข้าไปเช็คได้หมดเลยไม่ใช่แค่เช็คในพาสปอร์ตที่สแตมป์ถึงว่ามันต้องไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดได้เลยว่าเขามีการเข้าออกที่ด่านนั้นจริง
ใช่ครับ ใช่ อืมใช่ครับ
ๆฮะถ้าแบบนี้จะแก้ปัญหายังไงเราจะต้องมีการประสานว่าห้ามเขาเข้ามาอีกหรือเปล่าถ้าเป็นคนกลุ่ม
ถ้างั้น เออ
ผม
แบบนี้ อืม
ผมว่าด่านแรกตมครับ ตมเนี่ยเป็นด่านแรกเลย
อืม
คือคนพวกนี้จะเข้าตามด่าน บางคนลงสุวรรณภูมินั่งเครื่องมา
อืม
บางคนมาจากด่านมาเล บางคนมาจากด่านลาว
อืม
นะครับ แต่ตมจะเห็นคนที่มีลักษณะแบบนี้
ครับ
หน้าตาแบบนี้อยู่แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเห็น ผมว่าอาจจะต้องเฝ้าระวัง ในในบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้ไหม
อืม
อันนี้ผมผมตั้งคำถามก่อนนะครับ
อืมแต่พอเห็นคำถามความรู้สึกแรกมันก็จะไปที่แบบเออเห็นใจ
ครับ
สงสารแต่ว่าในเรื่องของการตรวจสอบก็เรื่องนึงถูกไหมคะ
อา อา ใช่ครับใช่
ฮะ
อืม
คือ คือเวลาเนี้ย เรา เราอย่าลืมนะว่า คนที่อยู่ในขบวนการเนี้ย ที่ออกมานั่งหากินเนี่ย จะเป็นบุคคลในลักษณะนี้ทั้งหมด
อืมอืม
ครับแล้วนี่เราวีซ่าฟรีอยู่ด้วยนะ
อา
<chuckles> มันจะยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นอีกหรือเปล่าเนี่ย
อาใช่ครับ ใช่ มันอาจจะมีช่องทำมาหากิน แล้วผมถามคนหนึ่งบอกว่า เอ่อ เขาบอกผมบอกว่า ไม่รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย ผิดกฎหมายเรื่องขอทาน ผมก็ถามแบบ อ้าว แล้วบ้านคุณน่ะผิดกฎหมายไหม เขาบอกว่าไม่ผิด ผมก็บอก อ้าว ไม่ผิดทำไมคุณไม่ขอที่บ้านคุณล่ะ
อืม
เขาบอกว่า อันนี้เขาพูดนะ เขาบอกว่าตอนเนี้ยขอทานที่บ้านเขาอะเยอะมาก
อืม
อืม
ล้น
อืม
ผมก็เลยคิดในใจแบบว่า อุ๊ย หรือว่ามันมีคนหัวใสที่มันทำธุรกิจตรงนี้ว่ามันรู้ว่าตรงนู้นหารายได้ได้น้อย
อืม
ก็เลยจัดแพ็กเกจชุดนักเรียนให้
โอ้
แพ็กเกจกล่องให้
ครับ
หาที่อยู่ให้ แล้วก็
เป็นเอเจนต์นะพูดง่ายๆเอเจนต์พาขอทานเข้ามาทำงานในบ้านเรา
import คนพวกนี้ ถูกต้อง
เนี่ยแหละสิ่งที่อยากจะถามคุณกันต่อว่าคำว่าขบวนการเนี่ยค่ะที่มองว่าอาจจะเป็น
ไปกันใหญ่แล้ว อืม
ครับ
ขบวนการเนี่ยช่วยฉายภาพให้เห็นได้ไหมว่าคำว่าขบวนการตั้งแต่ท้ายขบวนไปจนถึงหัวขบวนเนี่ยเขาทำงานกันยังไงเท่าที่คาดการณ์นะคะ
อืม
คือ คือผมเอา เอางี้ก่อน ที่ผมสงสัยอะ ตั้งแต่ล่ามแล้ว คือมีคนหนึ่งอะที่ผมนั่งอยู่ที่สน.เนี่ย เขาเนี่ยกดแปลภาษานะครับ บอกแล้วส่งให้ล่ามผมชะโงกดูว่า ฉันไม่ได้พูดอะไรถึงคุณเลยนะ ฉันไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับข้อมูลของคุณเลย
อ๋อ
โอ
ผมก็แบบ
อื
เฮ้ย
้
ม
ย
ทำไมถึงพูดแบบนั้นน่ะ
หลักหลักฐานชัดเจนหลักอย่างนี้ชัดเจนนี่คือใช้
เออ
Google Translate ช่วยดูว่าเขาพูดแบบนี้กับล่ามแสดงว่าเขากลัวล่ามถูกไหมเขากลัวล่ามคนนี้
แล้ว ถูก เขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์
อ๋อ
ใช่ เขาพิมพ์ให้ล่ามอ่าน
อืม
ซึ่งผมก็ เอ๊ะ แปลก ๆ ใจ และอีกอย่างในเรื่องของบาดแผล
อืม
ผมก็ตก
อืม
ผมก็สงสัยนะครับว่าทุกคนเนี่ยมันเกิดเองตามธรรมชาติ เกิดแบบอุบัติเหตุจริงๆไหม เพราะ มันมีคนที่พญาไทที่ผมเห็นข้อมือเป็นวงแหวน ทั้งสองข้างคือมือกดมันเหมือนอารมณ์เหมือน
ครับ เหมือนถูกล่าม
เหมือนจุ่ม เหมือนถูกจุ่มลงไปในน้ำอะ
โอ้
นึกออกใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติเราถูกน้ำกรดหรือถูกไฟไหม้แผลมันจะต้องไม่คงที่
เข้าใจครับ
อันนี้ผมตั้งคำถามนะ
อืม
ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่
คือ
อืม
หมอ
คือ
อืม
มันอาจจะต้องลามหรือไหล
พูดง่ายๆว่า
คือมันคล้ายกัน
ย้อย
อ่าพูดง่ายๆว่ามันต้องกระจัดกระจายแต่อันนี้มันดูเหมือน
มาก
ใช่แต่
เจาะจงทำให้พิการเป็นจุดๆอืม
ใช่ มันวงมันเป็นวงแหวนตรงคอเนี่ย ก็เป็นวงแหวนเหมือนกัน
อืม
เอ๊ะแล้วอย่างนี้
อา อันนี้ตรงคอ
ค่ะเชิญเชิญต่อค่ะคุณกันต่อเลยค่ะ
ครับ ตรงคอเป็นวงแหวน แล้วพฤติกรรมของแต่ละคนผมถามว่า
อืม
มันผิด ผิดปกติไปไหมที่ทุกคนต้องใส่ชุดนักเรียน
ครับ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ทุกคนเนี่ยที่ใส่ชุดนักเรียนไม่ใช่เด็กนะครับอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ขึ้นไปแล้วนะครับ
โหแต่พอหน้า
อืม
ทุกคนอายุสี่สิบ
เขาเป็นอย่างนั้นเราก็แยกไม่ออกหรอกว่าเขาอายุ
อืม
ถูกต้อง
เท่าไหร่
คือดูเป็น แพตเทิร์นหมดเลยใช่ไหมตอนนี้
เราเห็นแล้วใช่เราเห็นปุ๊บเราก็สงสารว่าน้องเป็นนักเรียนคนพิการนักศึกษาคนพิการเราก็ให้ก่อนเลยอ่ะผม
ถูกต้อง
คือตอนนี้ลักษณะที่เป็นแพทเทิร์น
ถูกต้องครับ
คือเอ่อใบหน้ารูปลักษณ์ที่ผิดปกติ
ครับ
ถูกต้องครับ
สองก็คือมีชุดนักเรียนสามมีกล่องบริจาคที่เหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องมีกล่องบริจาคคล้ายกันแล้ว
อืม
อืม
ก็ที่พักตอนนี้สามคนมีบอกว่าอยู่ในย่านของเยาวราชที่บอกตรงกัน
อ๋อ
ครับ
เออเขากินนอนยังไง
เห็นบอกว่าเจอคีย์การ์ดเห็นเขาบอกเจอคีย์กงคีย์การ์ดเหมือนเป็นคีย์การ์ดโรงแรมคอน
เออ ซิ
โอ้โห
โดอะไร
มซิมมือถืออีกอะไรอีก
เรื่อง เรื่องคีย์การ์ดซิมมือถือเนี่ยผมยิ่งไม่เชื่อเลยเขาเนี่ยทุกคนลองตัดสินใจว่ามันเป็นไปได้ไหมผมถามว่าซิมการ์ดเขาเอามาจากไหน
อืม อืม
อืม
เขาบอกว่าเก็บได้จากข้างถนนผมฟังแล้วแบบก็เอ๊ะกุญแจห้องคีย์การ์ดได้มาจากไหนก็บอกว่าได้มาจากเก็บได้จากข้างถนนเนี่ยคือเขาเนี่ยคนพวกนี้จะไม่ค่อยให้ข้อมูลเลย
อืม ครับคือพูดง่ายๆว่าเขาน่าจะโกหกแน่นอนแหละ
นะครับมันผิด ถูกต้องถูกต้องครับแล้วล่ามที่ที่เอาพาสปอร์ตมาคนที่สามเนี่ยบอ
อืม ครับ
อืม
กว่าคนจีนเนี่ยเป็นคนให้
อืม
พาสปอร์ตให้ล่ามเอามาให้ให้คนพวกเนี้ยอ่าแต่พอขอเจอคนจีนผมนะขอเจอคนจีนนะตัดสายไม่ยอมคุยเหมือนพฤติกรรมผิดปกติอะ
อืม
เออคุณกันคะแล้วแล้วแต่ละคนเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเข้ามาจากเมืองจีนเนี่ยมาจะมาทำอะไรในไทยคะ
เออเหมือน อ๋อเขาบอกว่าเขามาท่องเที่ยวทุกคนเลย
อ๋อ
มาท่องเที่ยวแล้วมานั่ง
มาท่องเที่ยวแล้วเอาชุดนักเรียนมาสิ
แล้วมานั่งขอทานเป็นเดือนเนี่ยนะ
อ๋อมาท่องเที่ยวแล้วยังไงคะ
ใช่
เออ
พาสปอร์ตหายเหรอคะหรือยังไงคะ
ใช่มีคนล่าสุดเนี่ยบอกว่าอ่าเขาเที่ยวแล้วตังหายก็เลยมานั่งขอทาน
อืม อืม
แต่สิ่งที่มันน่าสงสัยสำหรับทุกคนน่ะคือทุกคนไม่มีพาสปอร์ตติดตัวเลย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
มี
แต่
อยู่ไหนอ่ะ
ทุกคนไม่มีพาสปอร์ตติดตัว
อืม
แล้วพอถูกจับไปที่สน.
อืม
ก็จะมีพาสปอร์ตส่งมาให้
อืมฮะ
อ่ะ
แล้วคนที่มันเอ๊ะมากๆคือคนที่สองเนี่ยที่ผมอยู่แบบคือผมจะเห็นแบบมันจะมีแต่ละคนมันจะมีข้อมูลเหมือนแบบให้ไปต่อให้ไปต่อมันเอ๊ะ
อืม
อืม
ไอคนนั้นไม่ได้จับโทรศัพท์เลยนะ
ครับ
แต่อยู่ดีๆล่ามมาโผล่ที่สน.ได้ยังไงอ่ะ
อ่ะจากประสบการณ์ของคุณกัน
อืม นี่มันห้าหกเอะแล้วนะ
เออ มันมันเอ๊ะเยอะมากครับเราอ่านข่าวเรายังเอ๊ะอะไรที่พอฟังจากปากคุณกันยิ่งเอ๊ะหนักกว่าเดิมจาก
เออ
มันเอ๊ะแบบ
ประสบการณ์คุณกันมองว่านี่เป็นเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาไหม
ใช่ คือเมื่อวานเอ๊ะอีก
ครับ
คนที่คนที่ตอนจับได้ตอนเย็นที่สน.บางรักเนี่ยเบอร์เนี่ยผมเนี่ยเขากดโทรใช่ไหม
อืม ครับ
โทรศัพท์เนี่ยพอเขาได้พอเขาพอกดโทรศัพท์เสร็จปุ๊บเขากดโทรออกผมได้เบอร์แล้วเสร็จปุ๊บผมเอาเบอร์ไปค้นใน Line
อ่า
มันเอ๊ะไปกว่านั้นอีกคือชื่อใน
คือ
Line เนี่ยชื่อมันคล้ายกับเว็บพนันเว็บหนึ่ง
เอา
เอา
เออแล้วหลังจาก
อืม
ไอ้คนนั้นเนี่ยที่โทรเสร็จเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาโทรศัพท์ไปดูคนนั้นน่ะขอทานคนจีนคนนี้ก็ออกอุบายเอาเท้าเนี่ยหยิบโทรศัพท์เพราะเขาไม่มีแขน
ครับ
อ้อ
เอาเท้าหยิบโทรศัพท์ปุ๊บแล้วปาโทรศัพท์ทิ้งเลยปาโทรศัพท์
ฮะ
ทำทำเป็นทำเป็นโมโหทำให้โทรศัพท์แตกใช่ไหม
แตกเลย ใช่ผมเอ๊ะเข้าไปแบบ
เฮ้ย
ยิ่งแบบเฮ้ยมัน
จริงเหรอโหนี่มัน
มัน มันมีอะไรอยู่ข้างหลังไหมเนี่ยมันมีอะไรที่
โอ้ย
ขบวนการนี้มัน
น่าจะใหญ่กว่าที่เราคิดมาก
มัน เหมือนไม่อยากให้ให้สาวไปถึงไหมอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะล่ามโดนโดนจับกุมด้วยไหมหรือต้องยังไงต่อคะ
ครับเออ
คือตอนนี้ผมได้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวใครบ้างครับคุณกันควบคุมตัวใครบ้าง
ตอนนี้ ขอทานจีนเนี่ยทั้งหกคนเนี่ยถูกควบคุมไว้หมด
ครับ
นะครับแล้วก็ปกติเนี่ยอาจจะต้องส่งกลับเลย
อืม อืม
ตามแบบตามไอ้เนี่ยแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะทางตมเนี่ยก็อำนวยความสะดวกนะครับในส่วนของการที่จะเข้าไปสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเพื่อที่จะขยายผลเพราะตอนนี้มีในส่วนของ
อืม ครับ
ดี เอส ไอ มาช่วย
ครับ
มีสืบนครบาลมาช่วย
ครับ
อืม
นะครับมีกกตสมาช่วยซึ่งตอนนี้ต้อง
อืม
ต้องต้องหาข้อมูลจากพวกเขาให้มากที่สุดซึ่ง
ครับละ
ใน
อืม
ล่ามคนไทยล่ะครับ
ระยะเวลาสั้นๆล่ามล่ามเนี่ย
ล่ามคนไทยล่ะควบคุมตัวไหม หรือกลับไปแล้ว
ล่ามเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้ควบคุมตัวนะครับล่ามนี่ไม่ได้ควบคุมตัวแต่มีข้อมูลของล่ามเยอะมาก
อืม
นะในส่วนของที่อยู่ตอนนี้ผมมีแล้ว
ครับ
ในส่วนของทะเบียนรถรถที่ใช้มีแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังไปไล่กล้องว่าใครมาส่ง
ครับ ครับสงสงสัยนิดนึงครับคุณกัน
นะครับแล้วใครเป็นคน ครับ
ครับครับ
ค่ะค่ะเชิญต่อค่ะคุณกันเอาให้จบก่อน
เชิญต่อก่อนครับเชิญต่อก่อนครับอ่ะ
ครับ
สงสัยอะไรเอ่ย
ว่ามีใครเนี่ยเอาพาสปอร์ตเนี่ย มาให้ในคนที่สามคนจีนน่ะซึ่ง
อืมอืม ครับ
สงสัยนะครับอันนี้คือความสงสัยคือในวันแรก ทางพมเนี่ยเห็นว่าทางผู้หญิงคนนี้มากับคนจีนคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนเขา
อืม
นะครับส่วนคนที่สามที่บอกว่าคนจีนให้พาสปอร์ตมาที่ยืนหน้าโลตัสจะหาความเชื่อมโยงกันว่าไอ้ แฟนคนจีนคนแรกกับคนที่สามเนี่ย เชื่อมโยงกันไหม
อืม ครับเนี่ยเนี่ยคือที่จะถามเนี่ยคือเลยว่า
นะครับ อ่านี่หาความเชื่อมโยงอยู่
ผมอยากทราบนิดนึงว่า บอกว่าตัวขอทานเนี่ยมีหกท่านแล้วถูกควบคุมตัวล่ามเจอทั้งหมดกี่คนล่ามหกคนไม่ซ้ำหน้ากันเลยหรือว่ามีซ้ำหน้ากันบ้างไหมครับล่าม
ครับ ตอนนี้ ล่ามซ้ำหน้า
มีซ้ำ
หนึ่งคนสองรอบ
อืม
หนึ่งคนสองรอบ
นะครับแล้วมีล่ามอีกคนหนึ่งมาหนึ่งครั้ง
อืม มาหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นเมื่อวานพอเกิดเรื่องปุ๊บไม่มีล่ามคนไหนกล้ามาเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้มีล่ามแค่สองคน แล้วมีข้อมูลแล้ว
ถูกต้องครับถูก
อืม
แต่แต่แปลว่าต้องต้อง
ต้องครับ มีข้อมูลทั้งสองคน
คือยังต้องขอสอบปากคำถูกไหมคะเพราะไม่งั้นไม่มีข้อมูลจากไหนแล้วนะเพราะว่าถ้าหกคนส่งกลับ
อืมต้องตามล่ามกลับมา เออ
ใช่
จีนก็จะเอาข้อมูลจากไหนถูกไหมคะ
ผมว่า
หรือ
ใช่
ตอนนี้
ตอนนี้ยังรอหลักฐานอะไรที่ที่จะใช้เป็นการยืนยันได้คะ
ครับใช่ คือคือตอนนี้พวกเราไม่รู้ไม่รู้ตัวกันมาก่อนนะแต่พอเวลานี้พวกเรารู้ตัวกันแล้วอ่ะมันโผล่มาเยอะมาก
ครับ
อ่า
อืม
มันเต็มไปหมดแล้วเรามารู้ทีคือเยอะไปหมดแล้ว
ครับเราก็ไม่รู้หรอกว่ามีคนดูรายการเรากี่คนแต่ให้คุณกันฝากหน่อยเพราะมันไปทั่วประเทศแล้วมันลุกลามแบบนี้แน่นอนคนไทยขี้สงสารใจอ่อนมาเป็นคนพิการใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยรับรองว่าคนให้แน่นอน
อ่า อืม
คนไทยใจบุญ
เพราะอยากให้โอกาสน้องแต่สุดท้ายนี่ไม่ใช่น้อง เป็นใครก็ไม่รู้มาจากประเทศจีน
มันเป็นพี่เราอีก
เออแล้วแล้วบางทีมันไปสนับสนุนให้กระบวนการนี้ให้ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งไปหาคนมาแบบนี้ยิ่งอันตรายคุณกันฝากหน่อยฝากถึงประชาชนทั่วไปแล้วก็ฝากถึงหน่วยงานรัฐด้วยครับ
เออเงินเดือน อ่า ผม อ่าผมคิดว่าเรื่องนี้หลายคนเนี่ยได้ภูมิคุ้มกันจากเรื่องนี้นะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเรามารังแกขอทานหรือแกรังแกคนลำบาก
อืม
อืม
ทุกคนจากตอนแรกที่เอ้ยเงินยี่สิบบาทร้อยหนึ่งให้ไปเถอะเอ้ยให้ไปเถอะแต่ตอนนี้ทุกคนจะเอ๊ะ ทุกคนจะเอ๊ะไปกับผมว่า
อืม
เฮ้ยคนที่มือกุดใส่ชุดนักเรียนหรือว่าหน้าตาผิดรูปพวกนี้มานั่งขอทานเนี่ยคนพวกนี้สมัครใจมาหรือเปล่า เป็นแก๊งค้ามนุษย์หรือเปล่าถูกบังคับให้มาหรือเปล่า
อืม
คนพวกนี้มีคนอยู่เบื้องหลังไหมเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนจะเอ๊ะแบบนี้ละ
ครับ
ถ้าท่านทุกคนอยากช่วยสังคมไปกับผม นะ ท่านแจ้งเรื่องเข้ามาเลยนะครับท่านแจ้งมาที่เพจกันจอมพลังช่วยสู้ก็ได้ที่เพจกันจอมพลังก็ได้
อืม ครับ
เดี๋ยวก่อนที่ท่านจะทำบุญเดี๋ยวผมประสานทางหน่วยงานเนี่ยให้ช่วยเข้าไปช่วยตรวจสอบก็ได้ อ่าว่าคนนี้เนี่ย
ครับ
มาอย่างถูกต้องหรือว่ามีกระบวนการอยู่ข้างหลังไหมนะครับตอนนี้ทุกคนจะมีภูมิคุ้มกันแล้วนะครับแล้วก็สำหรับหน่วยงาน อืมครับท่าน
ค่ะ
ออกมาช่วยกันนะครับนะครับตอนนี้
เดี๋ยวนะตอนนี้คุณคุณกันบอกว่ามีทั้ง ดี เอส ไอ มีสืบนครบาลเข้าไปช่วยแล้วหลังจากนี้จะมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยอีกบ้างไหมคะ
ครับ
อืม
เอ่อสำหรับหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเนี่ยผมเอาตรงนะครับผมก็เอาเท่าที่ผมนึกได้ก็จะต้องมีในส่วนของตม พม ตำตำรวจ
อืม
หลักๆมี ดี เอส ไอ ไอ อันหนึ่ง ดี เอส ไอ นะครับในส่วนหลักๆที่ผมคิดได้มีอยู่มาเท่านี้
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่ท่านรู้สึกว่าท่านเกี่ยวข้อง ท่านเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่ามันมันเยอะแล้วแล้วก็
ค่ะ
เข้ามาช่วยก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ลงมาช่วยด้วยพวกผมอยู่ข้างถนน
อืม
สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านอยู่บนหอคอยงาช้าง
ครับ
ก็อยากให้ลงมาอยู่ข้างถนนบ้าง
เรื่องนี้ต้องถึงระดับท่านนายกไหมคุณการมอง
นะครับ นะ ผมผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ
ครับอืม
เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยเพราะว่าชาวต่างชาติที่มาเห็นเมืองไทยที่มีขอทานในรูปลักษณ์แบบนี้นั่งอยู่ข้างถนนเขาไม่มองว่าเป็นคนจีนนะครับ
อืม
อืมจริง
เขามองว่าเป็นคนไทย
ครับ
ค่ะ
เขามองว่าบ้านเมืองเราเนี่ยอาจจะแบบว่าเสื่อมโทรมที่ปล่อยให้คนพวกนี้มานั่งขอทานไม่มีการดูแลอย่างดีจากภาครัฐถ้าท่านนายกดูอยู่ก็รบกวนให้ท่านมาช่วยด้วยก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
เอ่อตอนนี้มัน มันผมบอกเอาสถานการณ์จริงๆเลยนะสำหรับคนที่อยู่ระดับล่างอ่ะ เขาไม่กล้าตัดสินใจกันครับ
อืม
เขาทำอะไรกันเยอะไม่ได้ต
หมาย้ถึงตำรวจท้องที่ทั่วไปจับมาแล้วก็ปล่อยไม่กล้าทำอะไรอืม
องให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นคนสั่ง ทุกคน ทุกคนครับ
ครับ
ที่ที่มาแล้วก็ตอนเนี้ยที่ทีมที่อยู่กับผมเนี่ย
อืม
อ่อนล้ามากๆแม้กระทั่งทีมพมผมเห็นแล้วยังสงสารเขาเลยแทบไม่ได้นอนอ่ะ
อืม
เราทำกันเช้าเลิกดึกเช้าเลิกดึกทุกวันนะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้เพราะว่าคุณกันก็เดินเดินหน้าหลายเรื่องในการช่วยเหลือสังคมขออีกนิดนึงนะคะเรื่องของการ
อืม ครับอย่าเพิ่งอ่อนล้านะ อ่ะ
ครับ
เปิดวีซ่าฟรีอะค่ะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่คนไทยเข้ามาเออคนจีนเข้ามาได้เนี่ยตรงนี้มันเป็นการเปิดทางให้ให้มี
ครับ
โอกาสในการทำตรงนี้มากขึ้นหรือเปล่าคะคุณกันมองยังไง
ผมผมเอาเอาผมก็ สำหรับตัวผมนะในช่วงเวลาระยะเวลาเดือนสองเดือนเนี้ยมันก็อาจจะเป็นแกลบช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน
อืม
มันก็อาจจะมีคนหัวใสอ่ะ ที่มาทำ
ใช้ช่องโหว่ตรงนี้อืม
ทำธุรกิจในผ่านตรงนี้ไหมหรือหาผลประโยชน์จากตรงนี้ไหมอันเนี้ยผมว่าเราเห็นจุดอ่อนแล้วก่อนหน้านี้ช่างมัน
อืม
นะครับหลังจากนี้หาทางอุดให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย
ครับขอบพระคุณคุณกันณทัศน์หรือคุณกันจอมพลังมากๆที่เสียสละเวลาส่วนตัวมาลุยเรื่องนี้เพราะพูดจริงๆถ้าไม่เปิดประเด็นมาให้เราก็ไม่ทราบมาก่อนเลยนะว่านี่เป็นคนจีนผมมั่นใจว่าในชีวิตผมต้องเคยเคยให้เคยช่วยไปแล้วบ้างแบบนี้บ้าง
อืม ครับ อ่าใช่
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงเป็นนะคะคือเห็นก็คือใจบุญช่วยไปแต่ตอนนี้ก็คือต้องย้ำด้วยว่าคือถ้าจะยิ่งยิ่งทำบุญน่ะยิ่งไปให้ขอทานก็ยิ่งเป็นการส่งเสริม
ต้องเจอบ้างแล้วอะ ครับ แต่ตอนนี้เรามีภูมิแล้ว ใช่
ให้มี
อาจจะไม่ได้บุญนะครับ
ได้
ธุรกิจแบบนี้มากขึ้น
อ่ะเดี๋ยวมาช่วยกันทุกภาคส่วนเราก็จะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ถ้ามีความคืบหน้าอะไรอาจจะติดต่อคุณกันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เป็นกระบอกเสียงให้วันนี้ขอบพระคุณคุณกันมากๆครับ
อืม ยินดีครับ
ขอบคุณนะคะคุณกันค่ะ
ยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีพม.เองอย่างคุณวราวุฒิศิลปอาชาก็บอกว่าเรื่องนี้ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วนะครับแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องการค้ามนุษย์จริงๆประเทศไทยให้ความสำคัญแล้วก็เข้มงวดกับเรื่องนี้ส่วนการประสานงานกับตำรวจเนี่ยบอกว่าทางพม.จริงๆก็ทำงานร่วมกันมาหลายภาคส่วนมานานหลายปีแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ก็อาจจะต้องมีการดำเนินการให้เข้มข้นขึ้นอีกครั้ง
ซึ่งย้ำอีกทีว่ากฎหมายในบ้านเราขอทานคือผิดกฎหมายนะคะซึ่งทางคุณวราวุฒิก็บอกเราด้วยว่าคือยังไงก็ต้องไปดูว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องค้ามนุษย์หรือเปล่าค่ะเอาประมาณนี้คุณผู้ชม
ครับ